สวัสดีน้องๆ Perfect Kids Online ทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูติอีกแล้วนะครับในการเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ ซึ่งวันนี้ครูติจะมาสอนน้องๆนะครับในเรื่องการแก้ระบบเลขฐานนะครับ ไม่ว่าจะการทำเลขฐานต่างๆ เป็นเลขฐานสิบหรือเลขฐานสิบเป็นเลขฐานต่างๆ วันนี้จะหมดปัญหากับน้องๆอีกต่อไปครับอ่าก่อนเรียนก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ครูติด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องๆครับวันนี้กลับมาพบกับครูติอีกแล้วนะครับในการเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์นะครับซึ่งวันนี้ครูติจะมาสอนน้องๆนะครับในเรื่องของระบบเลขฐาน ระบบเลขฐานคืออะไรครับครูจะขอเกริ่นนำให้ฟังก่อนละกันนะครับเนะก่อนอื่นนะครับน้องๆคงเคยคุ้นชินกับตัวเลขฮินดูอาราบิกหรือเลขไทยก็ตามที่เราเรียนในยุคปัจจุบันนี้นะตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก นะว่ามันจะมีหลักต่างๆนะครับที่มันแตะจะมีค่าประจำหลักของแต่ละหลักนั้นแตกต่างกันไปนะครับเช่นหลักหน่วยนะครับหลักสิบหลักร้อยนะครับหลักพันนะครับหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหรือหลักเท่าไหร่ก็ตามซึ่งหลักพวกนี้นะครับเราเรียกว่าตัวเลขฐานสิบเพราะอะไรเพราะว่านะครับค่าประจำหลักของแต่ละหลักนะครับในเลขโดดต่างๆนั้นมันเกิดจากการยกกำลังฐานที่เป็นฐานสิบเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดครูจะยกตัวอย่างให้ฟังแบบง่ายๆก็คือถ้าครูมีเลขง่ายๆข้อหนึ่งนะครูขออนุญาตนะเอาเป็น สามพัน ละกันนะ สามพันสี่ร้อย เนี่ยห้าสิบสองถ้าครูต้องการเขียน สามพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ให้อยู่ในรูปการกระจายของตัวเลขหรือให้หาค่าของตัวเลขในรูปการกระจายเราจะหาได้อย่างไรครูเชื่อว่าทุกคนเขียนได้อยู่แล้วครับนะเราก็แค่เขียนทำไมลูกครับเขียนค่าการกระจายหรือเขียนรูปการกระจายของตัวเลขด้วยการนำเลขโดดไปคูณกับค่าประจำหลัก ซึ่งดูนะอย่างข้อนี้สามอยู่หลักพันมันก็มีค่าสามคูณอะไรลูกครับสามคูณพันใช่ไหมอ่ะสามคูณพันใช่ไหมคิดออกไหมครับคิดออกไหม เห็นไหมสี่อยู่หลักร้อยก็มีค่าสี่คูณร้อยเห็นไหมครับนี่คือรูปการกระจายนะห้าอยู่หลักสิบก็มีห้า คูณสิบนะแล้วก็บวกด้วยสองอยู่หลักหน่วยก็มีค่าคูณหนึ่งก็คือสองเป็นต้นนี่คือการเขียนจำนวน สามพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ที่เป็นเลขฐานสิบให้อยู่ในรูปการกระจายเป็นต้นแล้วทำไมเลขตัวนี้เราถึงเรียกมันว่าเลขฐานสิบเพราะให้น้องสังเกตตรงนี้ครับให้สังเกตที่ค่าประจำหลักของเขาเห็นไหมพันร้อยสิบหนึ่งซึ่งไอ้พันร้อยสิบหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากการนำฐานที่เป็นสิบเนี่ยมาจัดในรูปเลขยกกำลังบางคนอาจจะยังงงอีกงั้นกูเขียนบรรทัดที่สองอ๋อ รูปเนี้ยจริงๆแล้วสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของสามคูณสิบยกกำลังสาม เห็นไหมบวกด้วยนะสี่คูณด้วยสิบเนี่ยยกกำลังสอง นะบวกด้วยห้าเนี่ยคูณที่สิบเฉยๆก็คือสิบกำลังหนึ่งแล้วก็บวกด้วยสองเนี่ยคูณด้วยหนึ่งซึ่งหนึ่งเนี่ยมันคือสิบกำลังศูนย์เป็นต้น ทันไหมครับนะอันนี้ก็อ๋อมันสามารถเขียนในรูปแบบนี้ได้และเมื่อเขียนในรูปแบบนี้สังเกตครับหลักต่างๆนะค่าประจำหลักต่างๆมันคือฐานที่เกิดจากสิบเป็นต้นเห็นไหมแล้วอ๋อ ครับถ้าเกิดเราไปเจอเลขฐานอื่นล่ะเช่นเลขฐานสามเลขฐานสามนะครับเลขฐานสามเป็นยังไงอ่ะครูเขียนเลขฐานสามก่อนเช่นคุณครูครับสองหนึ่ง สองฐานสามแล้วกันครูครับถ้าเลขฐานสิบจำไว้เลขฐานสิบจะเป็นเลขชุดเดียวที่ไม่ต้องเขียนฐานกำกับไว้ที่ตัวเลขนะถ้าตัวเลขชุดใดไม่มีเลขอะไรเขียนกำกับฐานไว้ที่ตัวเลขให้พึงสังวรเลยว่านะเลขนั้นให้พึงคิดนะพึงสังวรแล้วเลขคำพูดแปลกๆนะให้คิดเลยว่าเลขนั้นคือเลขฐานสิบส่วนเลขอื่นๆที่ไม่ใช่เลขฐานสิบมันจะมีตัวเนี้ย เป็นติ่งท้ายเป็นตัวคอยบอกว่าฐานเนี่ยคือฐานอะไรโอเคไหมบางครั้งอาจจะมาในรูปตัวเลขหรือบางครั้งอาจจะมาในรูปของ คำพูดเช่นอ่ะถ้าไม่เขียนคำเลขสามก็อาจจะเขียนว่าอย่างนี้ได้ไหม ได้นะครับมีลักษณะเหมือนกันเป็นต้นอันนี้ก็คือสองนะครับสองหนึ่งสองฐานสามเหมือนกันทีนี้คุณครูครับเราจะหาค่าสองหนึ่งสองฐานสามเราจะหายังไงครูก็มานั่งเขียนให้ดูว่าอ๋อถ้าเป็นเลขฐานสิบมันคือค่าของตัวเลขต้องเอาเลขโดดคูณกับค่าประจำหลักโดยค่าประจำหลักต้องเกิดจากสิบยกกำลังจุดต่างๆตามกำหนดต่างนี้ทีนี้การยกกำลังก็ดูอีกสังเกตนะให้สังเกตอีกนะการยกกำลังครับถ้าตัวท้ายสุดเนี่ยมันจะกลายเป็นสิบกำลังศูนย์หลักสิบเป็นสิบกำลังหนึ่ง หลักร้อยเป็นสิบกำลังสองหลักพันเป็นสิบกำลังสามจะสังเกตเห็นว่าตัวท้ายสุดนะตัวแรกคือหลักหน่วยตัวแรกเนี่ยมันจะเกิดนะกำลังนะลูกครับมันจะเกิดกำลังศูนย์นะตัวที่หนึ่งจะเกิดกำลังศูนย์ตัวที่สองจะเกิดกำลังหนึ่งตัวที่สามจะเกิดกำลังสองและตัวที่สี่จะเกิดกำลังสามเป็นต้นไม่ว่าฐานจะเป็นอะไรก็ตามนะครับตัวกำลังของหลักต้องเป็นแบบนี้เสมอเพราะฉะนั้นน้องครับหนูก็ไล่เลยครับศูนย์ หนึ่ง สอง สามใช่ไหมเพราะถ้าเกิดมันเป็นฐานสามอันนี้ก็ไล่ครับศูนย์ หนึ่ง สองมีกำลังแค่นี้ครับศูนย์ หนึ่ง สองแล้วเราก็เริ่มเขียนจำนวนเลยอ๋อเขียนยังไงคุณครูครับง่ายๆตัวแรกคุณครูก็เขียนในรูปของสองคูณฐานคืออะไรฐานคือสามก็เขียนอ๋อในรูปสามกำลังอะไร กำลังสองครับเห็นไหมจากเลขฐานสิบเป็นสิบกำลังสามพอเลขฐานสองก็เขียนสามกำลังสองเป็นต้นเห็นไหมนะครับแล้วก็บวกต่อด้วยเลขโดดคือหนึ่ง ฐานสามตัวที่สองกำลังอะไรกำลังหนึ่งบวกด้วยตัวสุดท้าย เลขโดดคือสองคูณด้วยอะไรลูกสามกำลังอะไรกำลังศูนย์เป็นต้นและที่เหลือก็อยู่ใน part การคำนวณอย่างเดียวเลยครับเห็นไหมนี่คือการหาค่านะครับนะการหาค่านะครับฐานสิบจากเลขฐานต่างๆง่ายไหมแค่เขียนในรูปการกระจายแล้วหาค่าก็จบแล้ว มันก็จะกลายเป็นสองคูณสามกำลังสองคือเก้าเป็นต้นเห็นไหมคะบวกด้วยนะครับนะหนึ่งคูณสามนะครับเห็นไหมบวกด้วยอ่ะสองคูณหนึ่งเป็นต้นเพราะคำตอบก็จะกลายเป็นเก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปดเห็นไหมบวกด้วยสามคูณหนึ่งจะกลายเป็นสามบวกด้วยสองคูณหนึ่งจะกลายเป็นสองเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จะกลายเป็นยี่สิบสามเป็นต้นดังนั้นสอง หนึ่ง สองฐานสามมีค่าเท่ากับยี่สิบสามฐานสิบเป็นต้นอันนี้เป็นการสรุปให้ฟังแบบง่ายๆเลยนี่คือการเปลี่ยนเลขฐานต่างๆกลับเป็นเลขฐานสิบที่เราเคยเรียนกันณปัจจุบันโอเคไหมครับไม่ยากใช่ไหมอันนี้คือการเปลี่ยนเลขฐานต่างๆกลับเป็นเลขฐานสิบในเทคนิคของการกระจายฐานเฉยๆจริงๆแล้วมันมีอีกวิธีที่น่าสนใจครับมีอีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจนะอ่ะไปดูกันว่าคือวิธีอะไรนะน้องนะเมื่อกี้ครูมีสอง หนึ่ง สองฐานสามถูกไหมสอง หนึ่ง สองฐานสามแปลงค่าเป็นฐานสิบได้ยี่สิบสามถูกไหมครูแนะนำอีกวิธีหนึ่งครูครับถ้าเกิดผมไปเจอสอง หนึ่ง สองฐานสามแล้วผมต้องการเปลี่ยนอันนี้เป็นเลขฐานสิบการเปลี่ยนเลขฐานนะครับใดๆก็ตามการเปลี่ยนเลขฐานใดๆก็ตามให้เป็นเลขฐานสิบนั้นนะครับนอกจากวิธีการกระจายหลักแล้วยังมีอีกวิธีหนึ่งเราเรียกมันว่าวิธีการหารสังเคราะห์การหารสังเคราะห์จะหารยังไงน้องครับก็คือหลักการง่ายๆเลยน้องเอาโจทย์ตัวเลขเนี่ยเอาขึ้นมาเลยครับโจทย์ตัวเลขคือสอง หนึ่ง สองนะแล้วน้องก็เอามาหารคล้ายๆหารสั้นน่ะแล้วก็เอาตัวหารเนี่ยเป็นเลขสามแบบนี้การหารสังเคราะห์นั้นไม่ยากครับอันดับแรกน้องทำยังไงรู้ไหมให้น้องดึงตัวแรกลงมาแบบนี้เห็นไหมดึงสองลงมาเป็นเลขอะไรก็ดึงลงมาเลยครับแล้วน้องก็เอาตัวหารเนี่ยไปคูณกันสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หกพอได้หกปุ๊บน้องเอาไปขึ้นตรงนี้ทดขึ้นไปพอทดขึ้นไปเอาไปทำมันเอาไปบวกกับหลักถัดไปแล้วตอบลงมาหกบวกหนึ่งกลายเป็นเจ็ดครับแล้วน้องก็เอา อี สามเนี่ยไปคูณต่อ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดครับนะแล้วน้องก็บวกเข้าไปยี่สิบเอ็ดบวกสองก็กลายเป็นยี่สิบสามครับและเมื่อมันครบตัวสุดท้าย e คำตอบตัวสุดท้ายเนี่ยคือคำตอบของการแปลงหลักข้อนี้เพราะฉะนั้นสอง หนึ่ง สองฐานสามจะมีค่าเท่ากับยี่สิบสามเป็นต้นง่ายไหมล่ะเออเห็นไหมเพราะฉะนั้นสังเกตนะครับวิธีการคนละวิธีสั้นกว่ากันง่ายกว่ากันแต่คำตอบได้เหมือนกันเห็นไหมลูกยี่สิบสามเหมือนกันเลยทันไหมครับนะนี่คือการเปลี่ยนระบบเลขฐานสิบกลายเป็นเลขฐานอื่นๆบอกแล้วง่ายนิดเดียวมีสองวิธีอีกทีนะครับมีสองวิธีวิธีแรกคือการกระจายอะไรครับกระจายหลักออกไปนะครับตามค่าประจำหลักแล้วให้เขียนฐานเป็นกำลังตามลำดับที่คุณครูสอนสองใช้วิธีการหารสังเคราะห์แบบนี้นะโอเคครับถ้าน้องๆน่าจะพอเข้าใจบ้างแล้วไปดูตัวอย่างข้อต่อไปครับการเปลี่ยนเลขฐานต่างๆให้เป็นเลขฐานสิบนะครับอ่ะคุณสอนสองวิธีนะครับข้อนี้ข้อนี้ไปดูกัน อันดับแรกขอขยายครับ ครูก็ต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่าครูจะเขียนกำลังใส่ที่ฐานอะไรบ้างโจทย์ข้อนี้ครับเป็นเลขฐานสองแสดงว่าต้องเอาเลขโดดที่มีอยู่ในโจทย์ไปคูณกับสองยกกำลังอะไรโอเคไหมแล้วสองยกกำลังอะไรเราจะไล่ยังไงครับครูก็ไล่ตั้งแต่นี้เลยไล่ตั้งแต่ศูนย์ หนึ่ง สอง สามสี่และห้าโอเคไหมแล้วเราก็เริ่มเขียนตัวเลขทีละตัวเลยครับห้าการคำนวณครับอ่ะก็ไปตัวแรกตัวแรกเลขหนึ่งครับแล้วก็เขียนตัวเล็กๆเลยนะเดี๋ยวเขียนไม่พอนะหนึ่งคุณครูครับนะคูณด้วยสองกำลังอะไรลูก กำลังห้าเห็นไหมเพราะตัวหน้าสุดคือห้าต่อไปศูนย์ คูณด้วยศูนย์ครับนะคูณสองกำลังสี่ อันต่อไปหนึ่งครับคูณด้วยหนึ่งคูณสองกำลังสามนะบวกด้วยอันต่อไปคือหนึ่งครับหนึ่งคูณสองกำลังสองนะบวกอันต่อไปคือเลขศูนย์ครับศูนย์คูณสองกำลังหนึ่งครับแล้วก็บวกอันสุดท้ายครับก็คือหนึ่งคูณสองกำลังศูนย์เป็นต้น เห็นไหมนี่คือการเขียนด้วยการกระจายค่าแล้วเราก็ไปนั่งหาค่าของสองกำลังหนึ่ง สองกำลังสอง สองกำลังสามกันแล้วกันนะก็ไปหาค่าต่อก็จะกลายเป็นหนึ่งคูณด้วยสองกำลังห้า สองกำลังห้าคือสองคูณกันห้าตัวคือสอง สี่ แปด สิบหก สามสิบสองครับเนาะสองกำลังห้ามีค่าสามสิบสองก็เขียนเข้าไป บวกด้วยศูนย์คูณด้วยสองกำลังสี่ก็คือสิบหก จริงๆจะแอบใบ้ให้อีตรงที่มีฐานเป็นศูนย์มีเลขโดดเป็นศูนย์ไม่ต้องคิดก็ได้เพราะศูนย์คูณอะไรก็จะกลายเป็นศูนย์แต่ขั้นตอนนี้ครูเขียนให้ดูแบบละเอียดละเอียดละกันเนาะต่อไปครับบวกด้วยหนึ่งคูณด้วยสองกำลังสามซึ่งสองกำลังสามก็กลายเป็นแปด บวกต่อด้วยหนึ่งคูณสองกำลังสองซึ่งสองกำลังสองคือสองคูณสองกลายเป็นสี่บวกด้วยศูนย์คูณด้วยสองกำลังหนึ่งก็คือสองบวกด้วยหนึ่งคูณสองกำลังศูนย์ซึ่งจำนวนใดก็ตามยกกำลังศูนย์แต่ไม่ใช่ศูนย์ต้องมีค่าเท่ากับหนึ่งก็จะกลายเป็นหนึ่งแบบนี้เห็นไหม ลำดับต่อไปครับก็คำนวณครับหนึ่งคูณสามสิบสองก็จะกลายเป็นสามสิบสองครับศูนย์คูณสิบหกก็กลายเป็นศูนย์ครับหนึ่งคูณแปดก็จะกลายเป็นแปดครับหนึ่งคูณสี่ก็จะกลายเป็นสี่ครับศูนย์คูณสองก็จะกลายเป็นศูนย์ครับหนึ่งคูณหนึ่งก็จะกลายเป็นหนึ่งครับเพราะฉะนั้นคำตอบจะกลายเป็นสามสิบสองบวกศูนย์บวกแปดบวกสี่บวกศูนย์บวกหนึ่งครับ คำนวณต่อครับก็จบแล้วขั้นตอนสุดท้ายครับคุณเลือกเอาสามสิบสองบวกแปดก่อนกลายเป็นสี่สิบ สี่สิบบวกอีกสี่กลายเป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกหนึ่งกลายเป็นสี่สิบห้าครับนะก็ตอบตุ้มสี่สิบห้าเข้าไปเลยครับแสดงว่าหนึ่งศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งฐานสองมีค่าเป็นเลขฐานสิบคือสี่สิบห้าเป็นต้นเพราะฉะนั้นเวลาน้องไปเรียนหรือน้องไปสอบเนี่ยเขาก็จะถามประมาณเนี้ยว่าเฮ้ยไอ้เลขฐานสองเนี่ยเปลี่ยนเป็นเลขฐานสิบได้เท่าไหร่นะโอเคไหมนะก็ไม่ยากใช่ไหมครับลูกครับกับอีกวิธีหนึ่งวิธีโคตรเกรียนครับสมมติโจทย์ข้อนี้ครูครับโจทย์ข้อนี้มันเป็นข้อสอบแบบปรนัยกขคงหนูอยากรู้คำตอบแบบไม่แสดงวิธีทำทำยังไงดีแนะนำครับถ้าเกิดอยากรู้คำตอบแบบไม่ต้องแสดงวิธีทำครับน้องเอาเลขนี่ลูก ดูนะหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งเนี่ยฐานสองเอามาหารด้วยเลขอะไรครับเอามาหารด้วยสองแบบนี้แต่หารใช้การหารสังเคราะห์บรรทัดเดียวก็จบครับเห็นไหมดูนะคำตอบจะได้เหมือนกันนะครูครับผมจะเริ่มหารสังเคราะห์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 แล้ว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  การหารสังเคราะห์ก็ดึงตัวแรกลงมาก็กลายเป็นเลขหนึ่งแบบนี้เห็นไหมสองคูณหนึ่งเป็นสองเอาบวกขึ้นไป ศูนย์บวกสองก็กลายเป็นสองครับทำต่อครับสองคูณสองครับกลายเป็นสี่ บวกขึ้นไปสี่บวกหนึ่งกลายเป็นห้า เห็นไหมคูณต่อครับสองคูณห้ากลายเป็นสิบครับบวกขึ้นไปครับก็สิบบวกหนึ่งก็กลายเป็นสิบเอ็ดครับ สองคูณสิบเอ็ดครับสองคูณสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองครับบวกขึ้นไปครับยี่สิบสองบวกศูนย์ก็กลายเป็นยี่สิบสองเหมือนเดิมครับ สองคูณยี่สิบสองครับก็กลายเป็นสี่สิบสี่ครับสี่สิบสี่บวกหนึ่งครับคำตอบก็คือสี่สิบห้าซึ่งคำตอบเป็นไงลูก เหมือนกันครับเห็นไหมครับคนละทางคนละวิธีแต่สามารถคิดคำตอบได้เหมือนกันน้องก็เลือกเอาวิธีแต่ละวิธีไปใช้ตามสถานการณ์ละกันเนอะถ้าเป็นการทำการบ้านส่งครูก็อาจจะใช้วิธีการกระจายค่านะเขียนฐานเป็นกำลังตามที่คุณครูสอนโอเคไหมแต่ถ้าเกิดเป็นการทำข้อสอบกขคงน้องก็อาจจะใช้วิธีการหารสังเคราะห์เข้าไปช่วยเพื่อให้เราลดเวลาในการคิดเท่านั้นเองนะครับนะไปดูข้อนี้กันสำหรับข้อนี้ถ้าเกิดใครเริ่มเข้าใจแล้วครูอยากให้ทุกคน stop คลิปนี้นะครับแล้วใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีคิดคำตอบข้อนี้ก่อนนะครับก่อนจะดูคลิปนี้ต่อไปโอเคไหมแต่ถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจเดี๋ยวดูอีกข้อหนึ่งก่อนจะทำตัวอย่างข้อที่สามแล้วกันนะครับ ดูข้อนี้ครับจงเปลี่ยนสามหนึ่งสี่ฐานห้าให้เป็นเลขฐานสิบก็คำถามเดียวกับข้อที่แล้วเลยครับแต่เปลี่ยนฐานเป็นฐานห้าเพราะการเปลี่ยนฐานเป็นฐานห้าหมายความว่าเราต้องเอาเลขโดดสามเลขโดดหนึ่งเลขโดดสี่เนี่ยไปคูณกับห้าที่ยกกำลังประจำหลักตามฐานเข้าใจความหมายใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนั่งวิเคราะห์กันว่าอ๋อโจทย์ข้อนี้ฐานคือห้าแล้วมันจะมีห้ายกกำลังอะไรบ้างเราก็ไล่ครับศูนย์ หนึ่ง สองเห็นไหมฮะศูนย์ หนึ่ง สองมันจะเริ่มจากกำลังศูนย์กำลังหนึ่งกำลังสองไล่ขึ้นไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเอามันไปคิดนะครับแล้วก็เอามาเขียนในรูปของ สามคูณด้วยห้า กำลังสอง เห็นไหมบวกด้วยนะหนึ่งคูณด้วยห้ากำลังหนึ่ง บวกด้วยสี่นะคูณด้วยห้ากำลังศูนย์เห็นไหมครับนี่คือการเขียนปกติมากแล้วก็คำนวณต่อนะ สามคูณห้ากำลังสองก็ห้า ห้า ยี่สิบห้า บวกด้วยหนึ่งคูณห้ากำลังหนึ่ง ห้ากำลังหนึ่งก็คือห้า บวกด้วยสี่คูณห้ากำลังศูนย์ ห้ากำลังศูนย์ก็กลายเป็นหนึ่งเสมอ เห็นไหมครับก็คำนวณต่อครับสามคูณยี่สิบห้ามันก็กลายเป็นเจ็ดสิบห้า หนึ่งคูณห้ามันก็กลายเป็นห้า สี่คูณหนึ่งมันก็กลายเป็นสี่เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะกลายเป็นเจ็ดสิบห้าบวกห้าก็กลายเป็นแปดสิบ แปดสิบบวกอีกสี่ก็กลายเป็นแปดสิบสี่เป็นต้นครับ ง่ายใช่ไหมล่ะทีนี้คุณครูครับผมทำไม่เหมือนกับครูผมใช้วิธีการหารสังเคราะห์ครับโอเคไม่ยากเลยครับถ้าใครหารสังเคราะห์ดูวิธีนี้ ว่าเหมือนครูไหมนะสามหนึ่งสี่เอามาตั้งหารสังเคราะห์เลยนะ สังเคราะห์ด้วยห้าว้าวเลขห้าครูติแปลกๆนะเนี่ยโอเคก็ดึงสามลงมาห้า สามเป็นสิบห้านะสิบห้าบวกหนึ่งกลายเป็นสิบหก ห้าคูณสิบหกครับห้าคูณสิบหกเป็นแปดสิบ แปดสิบบวกสี่มันก็กลายเป็นแปดสิบสี่เป็นต้นซึ่งสังเกตน้องครับ คำตอบเหมือนกันครับแต่ไปคนละทางครับน้องก็เลือกเอาไปใช้แล้วกันนะครับว่าจะเอาเทคนิคไหนดีโอ้พระเจ้าจอร์จไปดูข้อนี้ครับเทสครับจงเปลี่ยนสอง ห้า เจ็ดฐานแปดให้เป็นเลขฐานสิบคุณติอยากจะฝากน้องๆข้อนี้ให้เป็นการบ้านนะครับเนาะสำหรับใครที่ดูคลิปมาถึงจุดนี้แล้วครับทำได้เท่าไหร่เดี๋ยวช่วยคอมเมนต์นะครับนะคอมเมนต์ไว้เลยครับว่าสอง ห้า เจ็ดฐานแปดเขียนเป็นเลขฐานสิบได้เท่าไหร่แล้วเราจะมาดูกันว่าใครจะเป็นคนตอบถูกบ้างโอเคนะลูกนะ สู้ๆไหมเย่ <laughs> ในเรื่องระบบเลขฐานครับนอกจากการเปลี่ยนระบบเลขนะครับฐานต่างๆให้กลับเป็นเลขฐานสิบอีกคำถามยอดฮิตนะครับอีกคำถามยอดฮิตคือการเปลี่ยนเลขฐานสิบให้กลายเป็นฐานต่างๆนะครับเราจะทำยังไงครับนี่การเปลี่ยนเลขฐานสิบให้เป็นเลขฐานต่างๆอย่างโจทย์ข้อนี้บอกว่าคุณครูครับจากโจทย์เนี่ยจงเปลี่ยนสี่สิบห้าให้กลายเป็นเลขฐานสองทำยังไงดูครับหลักการเปลี่ยนฐานง่ายมากน้องครับถ้าฐานสิบกลับเป็นเลขฐานสองนั้นไม่มีการหารสังเคราะห์ไม่ต้องกระจายอะไรมากมายไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันลึกซึ้งเขาบอกว่าวิธีการง่ายมากครับต้องการเปลี่ยนเป็นเลขฐานสองให้เอาสองไปหารสี่สิบห้า นะโดยใช้กระบวนการหารสั้นดังนี้ครับทุกคนดูตามครับ ครูจะเริ่มที่เอาสี่สิบห้าเนี่ยไปหารด้วยฐานที่ต้องการจะเปลี่ยนก็คือเลขสองเป็นต้นครูก็เริ่มเอาสี่สิบห้าเนี่ยหารสองเลย ก็สองหารไปครับสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ลงตัวครับสองเอาไปหารห้าต่อครับสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ปรากฏว่าสี่สิบห้าหารสองได้ยี่สิบสองปรากฏว่าเหลือเศษไหมเหลือครับเหลือเศษหนึ่งก็ใส่เศษหนึ่งเข้าไปอ๋อคำตอบคือยี่สิบสองเศษหนึ่งครับเมื่อเราได้ยี่สิบสองเศษหนึ่งเราก็หารต่อ เอาสองหารต่อสองหารยี่สิบสองครับสอง หนึ่งเป็นสอง สอง หนึ่งเป็นสองปรากฏว่าการหารครั้งนี้ลงตัวลงตัวเหลือเศษศูนย์ครับก็ใส่ศูนย์ทิ้งไว้เราก็เอาสิบเอ็ดเนี่ยไปหารสองต่อปรากฏสองคูณอะไรใกล้เคียงสิบเอ็ดที่สุดวะปรากฏได้แค่สอง ห้าครับสอง ห้าเป็นสิบหารไม่ลงตัวก็เหลือเศษหนึ่ง ก็หารไปต่อครับหารสองครับห้าหารสองได้กี่ครั้งครับสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ปรากฏว่าหารไม่ลงตัวก็เหลือเศษหนึ่งปรากฏสองยังหารต่อได้ครับครูก็เอาสองหารต่อครับก็ได้สอง หนึ่งเป็นสองหารลงตัวพอดีเหลือเศษศูนย์ครับ นี่คือการหารของเราครับอ่าโอเคไหมนี่คือการหารของเรานะพอเราหารเสร็จปุ๊บปรากฏว่าครูครับหารไม่ได้แล้วถ้าหารไม่ได้แล้วน้องจำไว้การตอบโจทย์ข้อนี้ง่ายมากครับให้น้องเขียนเศษเนี่ยจากล่างขึ้นบน จากล่างขึ้นบนแบบนี้ โอเคไหมเขียนเศษจากล่างขึ้นบนขึ้นไปเพราะถ้าเกิดเขียนเศษจากล่างขึ้นบนเนี่ย มันจะได้ผลลัพธ์กลายเป็นอะไรลูกครับมันจะกลายเป็นหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์หนึ่งฐานสอง เป็นต้น เห็นไหมครับยากไหมลูกครับถ้าเกิดใครสังเกตนะถ้าเกิดใครสังเกตนะจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งฐานสองเนี่ยมันคุ้นๆไหม หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งฐานสองเห็นไหมมันคืออะไรลูกมันคือสี่สิบห้าเห็นไหมครับและถ้าเกิดเราเอาสี่สิบห้าเปลี่ยนกลับมันก็ต้องกลับเป็นเลขอะไรเหมือนเดิมหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งฐานสองเหมือนเดิมเห็นไหมเราเปลี่ยนไปเปลี่ยนกลับได้หมดเลย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นจำไว้ครับการเปลี่ยนเลขฐานสิบเป็นเลขฐานต่างๆนั้นให้เอาเลขฐานสิบที่ต้องการจะเปลี่ยนนั้นมาหารด้วยฐานที่ต้องการจะให้มันเป็นแล้วหารได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็ใส่ผลลัพธ์แล้วก็ใส่เศษไว้ด้านหลังถ้ายังหารต่อได้ให้หารต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะหารไม่ได้และเมื่อหารไม่ได้แล้วให้เอาเศษจากล่างย้อนขึ้นบนเอาไปต่อเป็นเลขฐานนั้นจบครับผมเย่ ง่ายใช่ไหมล่ะงั้นดูอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งคืออะไรลูกครับห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับต้องการเปลี่ยนไปเลขฐานห้าทำยังไงครูก็บอกโอ้โจทย์ข้อนี้ก็ง่ายแล้วคุณครูครับครูก็แค่เอา ห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยทำไมลูกครับนี่มาหารด้วยห้าไปเลยโอเคไหมอ่ะเอาครูติลงไปฟิว อยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> นะครับก็หารนะอ่ะห้า หนึ่งเป็นห้าลงตัว ห้า หนึ่งเป็นห้าเหลือเศษหนึ่งทดไปห้า สาม สิบห้าปรากฏว่าสิบเจ็ดนะครับได้สิบห้าก็เหลือเศษสามเอ้ยเศษสองสิเนอะเกือบแล้วไหมล่ะไม่ใช่เศษสามก็ได้เป็นหนึ่งร้อยสิบสามเศษสอง หารต่อครับน้องครับ เอาห้าหารต่อครับต้องหารด้วยห้าเท่านั้นนะครับห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบเหลือเศษหนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบปรากฏว่าเหลือเศษสามเป็นต้นแล้วก็หารต่อ ห้าอะไรเนี่ยห้า สี่ ยี่สิบปรากฏว่าเหลือเศษสองปรากฏสี่มันหารด้วยห้าไม่ได้ละ เราก็ตอบแบบย้อนกลับนะครับนี่ นี่ครับย้อนกลับขึ้นเลยครับเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะกลายเป็น สี่ สอง สาม สองแล้วก็ฐานห้าแบบนี้เห็นนะครับ ใช่ไหมไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการเปลี่ยนเลขฐานครับไม่ว่าจะเปลี่ยนเลขฐานต่างๆเป็นเลขฐานสิบหรือฐานสิบเป็นเลขฐานห้านะครับก็ฝากน้องๆนะครับทุกคนก็นะพยายามฝึกฝนนะครับพยายามฝึกฝนทำให้ได้นะทำให้เข้าใจแล้วกันเนอะอ่ะแล้วก็ทิ้งการบ้านไว้อีกข้อหนึ่งแล้วกันเนอะสำหรับนะครับในตัวอย่างนี้นะครับอ่านะครับครูก็อยากจะถามว่านักเรียนครับ อ่าเอาเป็นเจ็ดร้อยสี่ สิบสามแล้วกันนะอ่าเจ็ดร้อยสี่สิบสามนะครับแล้วก็ใช้ฐานเป็นอะไรดีล่ะเอางี้ เจ็ดร้อยสี่สิบสามต้องการเปลี่ยนเป็นเลขฐานเก้านะครับอ่าต้องการเปลี่ยนแล้วกันนะนะเป็นเลขนะครับ ฐานเก้านะครับนะ ได้ เท่าใดอ้าว่ามาครับนะอันนี้คือการบ้านหนึ่งข้อนะก็ไปดูกันแล้วกันครับสำหรับใครที่เข้าใจแล้วก็ลองทำโจทย์ข้อนี้แล้วก็ คอมเมนต์ข้างล่างนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับเรียนแล้วนะครับเข้าใจเป็นอย่างมากแล้วสามารถนำไปใช้ได้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ที่ YouTube คุติด้วยตรงนี้โอเคไหมฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาน้องๆไปก่อนเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ